เมื่อหุ่นยนต์ เอ ไอ สาวแม่บ้านดันน่ารักเกินห้ามใจ งานนี้เขาจะเลือกเมียหรือว่าหุ่นยนต์ หนังเปิดตัวที่แม็กกี้เกิดอาการแน่นหน้าอกอย่างรุนแรง เธอมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดภาวะหัวใจล้มเหลว จึงต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล จนกว่าจะได้รับการปลูกถ่ายหัวใจ ด้วยความที่นิกต้องทำงานหนัก เขาเลยไปบริษัทจำหน่ายหุ่นยนต์ เอ ไอ ที่สามารถช่วยเหลือมนุษย์ทำงานบ้านแทน หรือแม้แต่งานยากๆ ขณะที่พระเอกฟังเซลล์นำเสนอสินค้า ก็พบว่าลูกสาวเดินหายไปแล้ว พระเอกตกใจมากรีบออกตามหา ดีว่าอลิสหุ่นยนต์สาวสวยพาหนูน้อยมาส่ง ลูกสาวเลยอ้อนพ่อขอให้ซื้ออลิสกลับบ้าน เซลล์บอกว่าอลิสเป็นหุ่นยนต์ เอ ไอ รุ่นล่าสุด สามารถเลียนแบบอารมณ์ของมนุษย์ และเข้ากับเด็กๆได้ดีเป็นพิเศษ เช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่พระเอกกำลังยุ่งวุ่นวาย หาอาหารให้ลูกๆทั้งสองคน อลิสก็ถูกนำมาส่งที่บ้าน เธอรีบสแกนพื้นที่โดยรอบ และพบว่าราวบันไดไม่ปลอดภัย หลังจากที่พระเอกไปส่งลูกที่โรงเรียน อลิสก็จัดเก็บบ้าน จนพบรูปสวีทของพระเอกและแม็กกี้ เย็นนั้นเมื่อพระเอกกลับมาถึงบ้านก็พบว่าทุกอย่างถูกจัดเก็บเรียบร้อย แถมอลิสยังเตรียมอาหารเย็นไว้ให้ด้วย แต่ลูกสาวบ่นว่ารสชาติไม่เหมือนที่แม่ทำให้กิน ตอนนั้นเองลูกชายก็ร้องไห้งอแง อลิสเลยอาสาจะพาขึ้นไปข้างบนจะได้ไม่รบกวนพระเอก ซึ่งเขาบอกว่าไม่เป็นไร ตกดึกคืนนั้นขณะที่อลิสกำลังอยู่ใน sleep mode ลูกสาวก็ย่องลงมาชั้นล่าง ปีนขึ้นเก้าอี้หวังหยิบโถคุกกี้กิน แต่ดันพลาดล้มเสียงดังลั่น นิกจึงรีบวิ่งมาดูก็พบว่าอลิสเข้ามาช่วยสาวน้อยเอาไว้ได้ทัน แต่เธอได้รับบาดเจ็บจากเศษแก้ว หลังจากเอาลูกสาวเข้านอน พระเอกก็แวะมาดูอลิส ก็พบกับความขาวโอโม ไม่ใช่ พบว่าแผลของเธอนั้นหายเป็นปกติแล้ว เมื่อนิกมาคุมงานที่ไซต์ก่อสร้าง เขาก็เห็นเจ้านายกำลังพูดคุยกับบริษัทหุ่นยนต์ เอ ไอ พระเอกรู้ทันทีว่าเจ้านายมีแผนจะเปลี่ยนมาใช้หุ่นยนต์แทนมนุษย์ เขาจึงรีบเข้ามาคุย ถามว่ามีกี่คนต้องถูกไล่ออกจากงาน เจ้านายก็บอกว่าทุกคนยกเว้นนาย เพราะหุ่นยนต์มีประสิทธิภาพแรงงานที่สูงกว่า พอนิกบอกว่าจะลาออกไปพร้อมกับคนอื่นๆ เจ้านายก็เตือนสติบอกคิดให้ดีนะ แม็กกี้กับลูกยังต้องใช้เงินอีกเยอะ เราต้องยอมรับว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว พระเอกกลับมาบ้านด้วยความเหนื่อยล้า หลังจากที่ลูกหลับก็เอาแต่ดื่มและซ่อมรถ อลิสจึงเข้ามาถามด้วยความเป็นห่วง เพราะเห็นเขาแทบไม่แตะอาหาร พระเอกเล่าว่ามันเป็นวันทำงานที่แย่ เจ้านายเลือกจะไล่ทุกคนออก และหันมาใช้หุ่นยนต์ ซึ่งเพื่อนบางคนทำงานมาด้วยกันนานกว่าสิบปี คืนนั้นขณะที่นิกกำลังดูหนังโรแมนติกดราม่า อลิสก็เดินเข้ามาคุยด้วย เธอรู้จักหนังเรื่องนี้จากฐานข้อมูลความทรงจำ นิกบอกว่านี่คือความแตกต่างระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์ อลิสจึงอยากลองสัมผัสและเข้าใจ โดยขอให้นิกช่วยกดปุ่มรีเซ็ตความทรงจำให้ จากนั้นอลิสก็นั่งดูหนังแบบอย่างอิน แต่ในระหว่างที่เนื้อเรื่องกำลังเลวร้าย แม็กกี้ก็โทรเข้ามาขัดจังหวะ บอกว่าพรุ่งนี้เธอจะเข้ารับการผ่าตัด วันรุ่งขึ้นทุกคนในครอบครัวจึงมาให้กำลังใจ แม็กกี้ขอเวลาพูดคุยกับอลิสเป็นการส่วนตัว เพราะกลัวว่าตนเองจะไม่รอด ฝากให้อลิสช่วยดูแลให้ความสุขสามีและลูกๆ รวมถึงอย่าให้พระเอกกินเหล้ามากเกินไป หลังจากนั้นไม่นานหมอก็แจ้งข่าวร้ายว่า เกิดพายุทำให้เฮลิคอปเตอร์ไม่สามารถนำหัวใจมาส่งที่โรงพยาบาลได้ การผ่าตัดต้องถูกเลื่อนออกไปก่อน เขาทำได้เพียงแค่ปลอบใจภรรยาเท่านั้น เมื่อกลับมาถึงบ้านพระเอกก็เอาแต่ดื่มเหล้า ถึงขั้นอยากทำลายข้าวของ ดีว่าอลิสเข้ามาห้ามเอาไว้ ทำให้ทั้งคู่ได้สัมผัสร่างกายกันเป็นครั้งแรก เธอบอกว่าชีพจรเขาเต้นเร็วกว่าปกติไม่เหมือนเคย มันก็แน่อยู่แล้ว สวยซะขนาดนี้ อลิสอยากให้เขามีความสุข เลยเอามือล้วงเข้าไปในกางเกง ใช้มือบดขยี้ เล่นเอาพระเอกเคลิ้มไปเลยครับ แต่พอตั้งสติได้เขาก็รีบขอตัว ออกไปวิ่งดับอารมณ์ แต่นิกก็อดจินตนาการไม่ได้ ถึงภาพที่เขามีความสัมพันธ์กับอลิสอย่างดุเดือด คืนต่อมานิกสังเกตเห็นว่าภาพของเขากับแม็กกี้หายไป พอถามอลิสก็อธิบายว่ารูปของแม็กกี้ทำให้ลูกสาวซึมเศร้า ซึ่งอลิสก็นำกลับมาตามคำขอของนิก จากนั้นเขาก็ออกมากินดื่มกับอดีตเพื่อนร่วมงาน ที่กำลังโมโหเพราะถูกบริษัทไล่ออก จนประสบปัญหาด้านการเงิน พอหุ่นยนต์ เอ ไอ สาวเข้ามาเสิร์ฟเครื่องดื่ม มอนตี้ก็พูดคำหยาบใส่เธอ ซึ่งนิกคิดว่ามันไม่ถูกต้อง แล้วทุกคนก็ออกจากบาร์ตรงมาอย่างไซต์ก่อสร้าง มอนตี้อ้างว่าเขาลืมของเอาไว้ต้องกลับไปเอา โดยไม่ฟังคำเตือนของนิกว่าสิ่งที่พวกนายทำมันเป็นการบุกรุก มอนตี้ตรงมาอย่างตู้คอนเทนเนอร์ที่ใช้เก็บหุ่นยนต์ แม้จะมีระบบรักษาความปลอดภัย ซึ่งนิกไม่ยอมบอก แต่ด้วยความสนิทมอนตี้ก็เดาได้ว่ามันคือวันเกิดของแม็กกี้ หุ่นยนต์เดินออกมาถามตามหน้าที่ว่าเราจะเริ่มงานกลางคืนเหรอครับ มอนตี้ที่แค้นเพราะถูกแย่งงานก็ฟาดมันจนนิ่งไป ซึ่งนิกก็ห้ามไม่อยู่ คนมันกำลังหัวร้อน พระเอกกลับมาบ้านอาบน้ำสงบสติอารมณ์ แต่ดันหันมาเจออลิสใส่ชุดนอนของภรรยา เล่นเอาเกือบคุมสติไม่อยู่ บอกนี่ชุดของแม็กกี้ เธอไม่ควรนำมาใส่ ถอดซะและนำไปเก็บ เธอก็จัดให้ ถอดมันตรงนั้นเลยครับ เล่นเอาหัวใจว้าวุ่น ชีพจรเต้นรัว ก่อนที่อลิสจะเปิดเกมบุกจับนิกนั่งลง
สวัสดีครับ ผมเฮียแฮกนะ บอกเลยทุกเกมที่รีวิว ผมเล่นเอง ศึกษาเอง จ่ายเอง และก็เสียเองมาหมด ที่ไหนดีบอกดี ติดตามผมได้ที่ช่องนี้ มีของดีๆมาแจกให้ทุกวันนะครับ
ตอนแรกเขาก็บอกผมทำไม่ได้ แต่พอเธอเอาผ้าปิดตาแค่นั้น นิกก็พิ้วเลยครับ เขาจินตนาการว่าเธอคือแม็กกี้ เช้าวันต่อมาเขาก็เข้ามาขอโทษอลิส โดยอธิบายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันผิด มันเป็นเรื่องของความรัก ความซื่อสัตย์ ซึ่งอลิสไม่เข้าใจ บอกว่าเมื่อคืนระดับความเครียดของคุณลดลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อพระเอกมาถึงไซต์งาน พบเจ้านายกำลังคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะหุ่นยนต์ทั้งหมดได้รับความเสียหาย พระเอกตกเป็นผู้ต้องสงสัยทันที เนื่องจากเป็นรหัสการใช้งานของเขา แต่นิกอ้างว่าตนเองอยู่กับเมียที่โรงพยาบาล รหัสของเขาคือวันเกิดของแม็กกี้ ซึ่งเพื่อนสนิททุกคนก็รู้ เจ้านายก็ไม่ชัวร์ แต่อย่าให้กูรู้ว่ามึงมีส่วนเกี่ยวข้องละกัน แล้วแม็กกี้ก็โทรเข้ามาบอกว่าเธอกำลังจะได้รับการผ่าตัดหัวใจ ซึ่งกระบวนการทุกขั้นตอนถูกดำเนินการโดยหุ่นยนต์ เอ ไอ การปลูกถ่ายหัวใจประสบผลสำเร็จ ไม่กี่วันจากนั้นแม็กกี้ก็ได้กลับบ้าน ในช่วงแรกร่างกายของเธอยังอ่อนแอ อลิสจึงต้องคอยดูแลหนูน้อยให้ ต่อมาอลิสได้ไปที่สวนสาธารณะ เห็นเด็กนิสัยเสียตะโกนด่าหุ่นยนต์พี่เลี้ยง พอหนูน้อยร้องไห้งอแง อลิสจึงใช้คำหยาบบอกให้หุบปากซะ ทำให้หุ่นยนต์ตัวอื่นๆต่างแปลกใจว่าเธอทำแบบนั้นได้ยังไง อลิสก็อธิบายว่าเธอถูกล้างข้อมูลความทรงจำและเรียนรู้ทุกอย่างใหม่จากประสบการณ์ มื้อเย็นวันนั้นลูกสาวได้กินอาหารฝีมือแม่อย่างมีความสุข อลิสจึงอยากขอเรียนรู้สูตร แต่แม็กกี้บอกว่ามันเป็นความลับของครอบครัว ถึงอย่างนั้นแม็กกี้ก็กินไม่ลงขอตัวไปนอนก่อน วันต่อมาแม็กกี้ก็ได้ยินลูกสาวตะโกนลั่นบอกให้หยุด จึงรีบวิ่งมาดูจนพลาดตกบันได อลิสหยุดจักจี้หนูน้อยรีบมาอุ้มแม็กกี้กลับไปบนห้อง เมื่อพระเอกกลับมาถึงบ้านก็พบว่าอลิสกำลังใช้เสียงของแม็กกี้อ่านนิทานให้ลูกสาวฟัง ซึ่งนิกบอกว่ามันไม่ควร พอนิกรู้ว่าแม็กกี้ตกบันได เขาก็รีบไปดูเธอ เขาพาแม็กกี้ลงมาด้านล่าง เดินไปตามสวนที่เต็มไปด้วยแสงเทียน เป็นมื้ออาหารค่ำสุดโรแมนติก อลิสทำได้เพียงแค่มองดูด้วยความอิจฉา ด้วยความที่แม็กกี้ยังไม่หายดี ไม่สามารถมีความสัมพันธ์กับพระเอกได้ เขาเลยเป็นฝ่ายให้ความสุขเธอ มุดลงไปอุโมงค์ลับ แต่อลิสดันเปิดประตูเข้ามาในจังหวะได้เสีย บอกลูกสาวคุณตกใจตื่นเพราะฝันร้าย เชื่อเหอะกูตกใจกว่าเยอะ เปิดเข้ามาแบบนี้ หลังเอาลูกนอนมอนตี้ก็แวะมาหาที่บ้านพร้อมกับเครื่องดื่ม มอนตี้ขอโทษสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น โดยเล่าว่าเขาถูกเมียทิ้งไปเพราะตกงาน แถมตอนนี้ยังโดนเจ้านายเอาเรื่องจะจับเข้าคุกข้อหาบุกรุก ก่อนที่มอนตี้จะเริ่มใส่อารมณ์ลงไม้ลงมือกับพระเอก โมโหที่พระเอกอยู่ดีมีสุข ปล่อยให้เพื่อนต้องลำบาก ดีว่าอลิสเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทัน และจัดการมัน มอนตี้ขู่ว่าหากพระเอกไม่ช่วยกล่อมเจ้านายให้ถอนแจ้งความ กูจะลากมึงเข้าคุกไปด้วย ซึ่งพระเอกสงสัยว่าทำไมหุ่นยนต์ถึงสามารถทำร้ายมนุษย์ได้ อลิสก็ตอบว่าเธอตั้งค่าปกป้องเจ้าของเอาไว้ อลิสเริ่มถามว่าหากแม็กกี้ตาย เรื่องระหว่างเราจะเป็นเช่นไร นั่นทำให้พระเอกหัวเสีย บอกเธอไม่สามารถแทนแม็กกี้ได้ เพราะหุ่นยนต์ไม่มีความรู้สึกหรือเจ็บปวด ทางด้านของมอนตี้ก็เครียดจัด ถือปืนฝากข้อความเสียงถึงภรรยา ตอนนั้นเองอลิสก็มาหาที่บ้าน บอกเธอจะไม่ยอมให้มอนตี้ทำให้นิกตกงาน มันก็เลยโมโหคิดยิงเธอทิ้ง แต่อลิสนั้นไวกว่า เธอเล่นงานมันซะอยู่หมัด จบทุกอย่างลงด้วยกระสุนปืน วันต่อมานิกก็พยายามกล่อมเจ้านายให้เลิกเอาเรื่อง แต่กลับได้รู้ข่าวการเสียชีวิตของมอนตี้ ทางด้านของแม็กกี้ขณะกำลังอาบน้ำ อลิสก็มายืนเฝ้า บอกว่าผลของยาอาจทำให้แม็กกี้หมดสติจมน้ำเสียชีวิต และบ่นว่าแม็กกี้ทำให้พระเอกมีความเครียดมากกว่าปกติ นอกจากนั้นแม็กกี้ยังไม่สามารถให้ความสุขทางร่างกายทำให้พระเอกมีความสุขได้ ซึ่งอลิสบอกว่าเธอยินดีช่วยในส่วนนี้ นั่นทำให้แม็กกี้รู้ว่าสามีแอบ something กับหุ่นยนต์ เธอเลยสั่งให้อลิสออกไป เมื่อพระเอกกลับมาถึงบ้านก็ถูกเมียซักฟอก จนยอมรับว่าเขาเคยมีความสัมพันธ์กับอลิสทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงดังลั่น จนลูกชายตื่น อลิสที่รู้สึกว่าหนูน้อยเป็นภาระของนิก จึงนำเขาไปไว้ในอ่าง เปิดน้ำหวังกำจัด ลูกสาวที่เห็นเข้าจึงรีบบอกพ่อแม่ แต่นิกไม่สามารถเข้าไปได้ เพราะอลิสดันประตูเอาไว้ แม็กกี้จึงปีนเข้ามาช่วยทางหน้าต่าง แน่นอนครับว่าอลิสนั้นไม่ยอม นั่นเป็นจังหวะให้นิกเข้ามาช่วยลูก ก่อนที่จะใช้โคมไฟเล่นงานอลิส ระหว่างนั้นแม็กกี้ก็เสียบปลั๊กไฟทำให้อลิสถูกไฟฟ้าช็อตจนระบบปิดตัว หลังเกิดเรื่องแม็กกี้ได้พาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาล แล้วช่างเทคนิคบริษัท เอ ไอ ก็มาถึงสถานที่เกิดเหตุ ถามถึงเรื่องความผิดปกติที่เกิดขึ้นก่อนหน้า ขณะกำลังตรวจสอบเจ้าหน้าที่ก็เห็นมือของอลิสขยับ หลังเชื่อมต่อข้อมูลอลิสกับคอมพิวเตอร์ ก็พบว่าเธออัปโหลดข้อมูลบางอย่าง หันมาอีกทีอลิสก็ฟื้นขึ้นในร่างหุ่นยนต์ตัวใหม่ เธอได้กำจัดเจ้าหน้าที่ทั้งสองคน แล้วอลิสร่างแรกก็ตรงมาหาพระเอกที่บาร์ เธออธิบายว่าทั้งหมดที่ทำไปก็เพราะอยากให้เขามีความสุข ซึ่งเธอเป็นคนฆ่ามอนตี้เอง และตอนนี้อลิสอีกคนกำลังตรงไปที่โรงพยาบาล พอนิกรู้ก็คิดจะรีบไปช่วย แต่ถูกเธอห้ามเอาไว้ เขาเปลี่ยนวิธีใช้ไม้อ่อนอาศัยจังหวะทีเผลอจัดการกับเธอ และรีบขับรถตรงมาที่โรงพยาบาล ทางด้านของแม็กกี้ก็เริ่มรู้สึกไม่ไว้วางใจพวกหุ่นยนต์ แม้มันจะบอกว่าลูกชายของเธอนั้นปลอดภัย สักพักลูกสาวก็เดินมา เห็นหมอที่เป็นหุ่นยนต์ยืนตัวแข็ง เพราะถูกอลิสแฮ็กเข้าระบบ ซึ่งแม็กกี้ได้พาตัวลูกสาวแอบหนีไปด้วยกัน แต่เธอพลาดถูกแก้วบาดที่มือ ในที่สุดแม็กกี้ก็หาตัวลูกชายพบ ทางด้านของอลิสก็ตรวจพบคราบเลือดของแม็กกี้ และตามไปจนพบตัวเธอ ซึ่งแม็กกี้ก็เอาตัวรอดมาได้ด้วยถังดับเพลิง เธอคิดจะพาลูกหนีโดยอาศัยรถของโรงพยาบาล แต่อลิสก็ดันมาถึงก่อน และโยนแม็กกี้ออกจากรถ อลิสคิดจะฆ่าแม็กกี้เพื่อยุติปัญหา ตอนนั้นเองพระเอกก็ขับรถพุ่งชนอลิส เขาไม่ตอบสนองจนแม็กกี้ต้องช่วยปั๊มหัวใจ ทว่าอลิสก็ยังไม่ตาย และหมายมั่นจะฆ่าแม็กกี้ให้ได้ ดีว่านิกฟื้นขึ้นมาพอดี ทั้งสองเลยช่วยกันจัดการอลิส แล้วทั้งคู่ก็คืนดีปรับความเข้าใจกัน สุดท้ายหนังก็จบลงที่ช่างเทคนิคพบว่ามีการอัปโหลดข้อมูล พร้อมกับการฟื้นขึ้นของอลิส